ในบริเวณศาลาการประเรียนของเราได้ ส่วนการจองเป็นเจ้าภาพผ้ากฐินนั้นทุกที เราก็จะนำ ปัจจัยนบริพารเศรษฐีผู้ใจใหญ่ มาร่วมจองเป็นเจ้าภาพผ้ากฐินสามัคคีร่วมด้วย กับคณะคุณพ่อใหญ่คณะกรรมการ ตอนนี้คณะพ่อใหญ่ก็นั่งประจำแล้ว สามารถมาร่วมบุญได้จองเป็นเจ้าภาพร่วมพ่อด้วยกันในการเป็นเจ้าภาพผ้าไตร
โล
หลังจากที่ถวายอาหารบิณฑบาตเสร็จแถวเป็นแนวเป็นระเบียบเรียบร้อย ในการถวายอาหารบิณฑบาตณภาคเช้าวันนี้
เก้าสิบสองแล้ว
เก้าสอง หลวงปู่มันเก้าเจ็ดเลยมาเก้าสองกับเก้าเจ็ดเลย เออ เก้าสองกับเก้าเจ็ดฮะฮะกันสักที
ใช่ ถอยถอยไปจะคราวนึง ให้หลวงปู่จะเดินตรงเส้น ค่ะ แล้วหลวงปู่จะเดินอะตรงเส้น เราก็เผื่อเส้นให้ท่านเดินหน่อยนึง
ผู้ที่มาใหม่ก็มาตั้งแถวด้านในทางไปเจดีย์หลวงปู่ได้เลย
เออ เนี่ยปู่จะเดินตามเส้นปู่จะเดินตามเส้น
แล้วก็แจ้งให้ทราบอาหารที่เราจะนำถวายวันนี้ให้จัดเป็นสองสายด้วยกัน
อ่า เอ้ย ปู่คือได้ เออ ใส่บาตรตรงๆนะคะ
มันก็ยังเป็น ห้องกับกันมี คือเจ้าตอบเขาเจดีย์ผม อ๋อ น้องนี่มัน เออนี่แหละ ไปไปน้ำแถวนี่ไม่ชี้สิ่งนี้
คุณซีมา คุณซีมา
พวกน้ำหลังไปเลย
แม่แม่สวัสดีค่ะแม่ จับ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 